เพื่อนๆครับวันนี้พี่หมีจะมารีวิวแกะกล่องแผงโซล่าเซลล์ Tier One นะครับรุ่นพิเศษนะครับ แกร่งทนแรงเป็นหนึ่งเลยเป็นแผงรุ่นที่หนาที่สุดนะครับแข็งแกร่งที่สุดสามารถติดตั้งนะครับกลางท้องไร่ท้องนาได้เลยนี่คือด้านหลังพี่หมีมามาดูกันนะครับนี่คือแผงโซล่าเซลล์นะครับห้าร้อยแปดสิบวัตต์แบบรับแสงได้สองหน้าดูครับนี่ด้านนี้รับแสงได้ครับแล้วก็นี่ด้านหลังนะรับแสงได้เช่นเดียวกันจุดเด่นคือแกร่งทนเฟรมหนาหนา สามจุดห้า เซนนี่มาดูสเปค label ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับเหมาะมากกับการเอาไปใช้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็แอร์โซลาร์เซลล์ในไร่ในสวนนะครับแล้วก็ต่อมาครับเราจะวัดให้ดูนะครับเพื่อนๆครับนี่คือเฟรมหนา สามจุดห้า เซนหนามากๆนะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นแผงรุ่นทั่วๆไปนะครับเป็นแผง N-type ธรรมดาเนี่ยมันจะบางคือสามเซนแต่อันนี้คือ สามจุดห้า เซนเห็นไหมทุกเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมหนามากๆครับ สามจุดห้า เซนติเมตรครับดียังไงเวลาเรานะครับไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กลางท้องไร่ท้องนาแผงที่หนาๆแบบนี้เห็นไหมครับมันก็ทนแดดทนฝนนะครับทนลมนะครับนั่นเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแผงหนานะครับและเป็นแผง Tier One นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากได้แผงโซลาร์เซลล์รุ่นที่นะครับมีความหนาพิเศษพี่หมีแนะนำเลยนะครับแผง Tier One จาก Sunpro นะครับหรือว่าจาก Sunpro X กับ h a n d e l o นั่นเองนะครับมันเป็นแผงที่นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีความแข็งแกร่งเหมาะกับการใช้งานกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แอร์โซลาร์เซลล์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจอยากได้แผงโซลาร์เซลล์คุณภาพสูงแผงที่แกร่งทนนะครับแรงเป็นหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อสั่งซื้อแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ mono half cell รับแสงได้สองหน้าจากพี่หมีโซลาร์เซลล์นะนะครับตอนนี้พี่หมีมีโปรโมชั่นนะครับบริการจัดส่งแผงโซลาร์เซลล์ให้ฟรีนะถึงที่บ้านของเพื่อนๆทั่วประเทศเลยนะครับอยู่ที่ไหนเราก็จัดส่งให้ถึงที่บ้านนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสามารถนะครับติดต่อสั่งซื้อกับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์เข้ามาได้เลยครับมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกวันครับเพื่อนๆครับ